สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดังๆหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้โห เป็นไงฮะตื่นเต้นเนาะ เนี่ยเจอบรรยากาศแบบเนี้ยทุกครั้งที่เวลาเรามาใช่ไหมครับ
ค่ะ มาทีไรก็ happy มากเลยทุกทีค่ะ
เนาะ นะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนั่งพูดคุยกันนะครับบนเวทีนี้เลย ในช่วงนี้นะครับ The Best of Nutrilite นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยทักทายก่อนนะฮะ
ค่ะ
ให้ได้ทักทายผู้คนที่อยู่ณที่นี้นะครับเอ่อเป็นไงบ้างฮะ สบายดีไหมเอ่ยแล้วความรู้สึกนะตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยที่แบบก้าวขึ้นมาบนเวทีนี้
ค่ะ สบายดีค่ะ แล้วก็คือรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกๆคนนะคะครั้งที่แล้วมาก็ว่าแบบคนเยอะแล้วนะ
เชิญเลยครับ อืม ครับ
แต่ครั้งนี้มาแบบหูยเยอะมากจริงๆเลย แล้วก็ดีใจที่เราได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันในวันนี้นะคะ
อ่าเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนมาเจอคนในครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับป๊อกละครับผม
ครับผมก็ผมก็เป็นเกียรติมากๆนะฮะก็อย่างที่กี้พูด ครั้งที่แล้วเยอะแล้ว ครั้งนี้เยอะแบบตกใจแบบโหสุดลูกหูลูกตาเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
อืม นะครับ แน่นอนฮะว่าวันนี้เราบอกแล้วว่าเป็น Amway Health and Well-being นะครับก็คือสุดยอดของการมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีด้วย แต่การจะมีสุขภาพที่ดีได้แน่นอนนะครับผมว่าเราก็ต้องเอ่อเลือกกับสิ่งที่ดีๆที่จะที่จะเข้ามาอยู่กับชีวิตประจำวันของเรานะครับหรือรับประทานเข้าไปสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายรวมไปถึงบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้ด้วยนะที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยใช่ไหมฮะเริ่มต้นขอย้อนกลับไปก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมฮะ เออ เหตุผลที่ทั้งสองท่านรับในการที่เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของ Nutrilite จาก Amway เนี่ย เป็นเพราะอะไรยังไงไหนลองย้อนกลับไปเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนิดนึงก่อนได้ไหมฮะอ่า
ค่ะ
มากกี้ก่อนก็ได้
คือที่จริงเนี่ยก่อนหน้าที่เราสองคนจะรับเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ คือเราอะรู้จัก
อืม
Amway มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็รู้จักผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Nutrilite มาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือ
ครับ
ครอบครัวคือแม่คุณแม่เนี่ยเป็นคนเอากลับมาที่บ้าน
คุณแม่
แล้วเราก็ได้เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแหละทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อ่า ครับ
อืม คือเขาอยู่คู่คนไทยมานาน แล้วก็ไว้ใจได้ก็เลยตัดสินใจรับเป็นพรีเซนเตอร์กันค่ะ
อืม อ่า รู้จักมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วย ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ คือ คือพอเรานึกถึงแบบผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
<laughs> ครับ
พอแบบนึกขึ้นเราก็นึกถึง Nutrilite เลย เพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่แบบ
อืม
ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ ตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่า คุณป๊อกมีอะไรจะเสริมไหมฮะ ตรงนี้
คือจริงๆแล้ว Nutrilite เนี่ยตอนที่เรารับเนี่ยตอนนั้นผมทราบข่าวมาสมัยนั้นน่าจะเกือบเกือบเก้าสิบ ปี
อืม
ซึ่ง Product ที่อยู่มาเกือบเกือบเก้าสิบ ปี แน่นอนต้องเป็นของดี
อืม
เวลาเราจะทำอะไรแบบนี้เนี่ยเราต้องค่อนข้างมั่นใจที่เรากล้าที่จะ
ครับ
represent ออกมาจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องชัวร์ว่าของเขาดีจริง ๆครับ
อ่า นะครับ คือ อ่ะปรบมือได้ปรบมือได้ถูกต้อง <laughs> อันนี้เห็นด้วยถูกต้องเลย เพราะว่าสินค้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่จะอยู่ได้มาถึงถึง เก้าสิบ ปีเนี่ยแปลว่าต้องมีเหตุผลแน่นอนในเรื่องของคุณภาพ สิ่งต่างๆถึงได้รับการยอมรับมายาวนานถึงขนาดนี้แม้ฟังแบบนี้แล้วชชักเริ่มตื่นเต้นแล้วอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆ เพิ่มมากขึ้นจากคุณทั้งสองคนแล้วนะครับในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์ของ Nutrilite เนี่ยนะฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นมันอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าถ้าเป็นการถามตอบธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวจะเหมือนหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาทั่ว ๆ ไปเนาะเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
ผมมีอะไรให้ได้ร่วมสนุกกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะสุ่มอ่าเป็นภาพขึ้นมาที่หน้าจอนี้ แล้วเดี๋ยวภาพอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณทั้งสองคนเนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพนี้นิดหนึ่งดีไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
นะนะโอเคอ่ะทีมงานครับถ้าอย่างนั้นขอภาพแรกขึ้นมาเลยฮะภาพแรกมาเลยนี่อ่าอันนี้ไม่ได้ไปขอแต่งงานกันที่นู่นอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> ไหนยังไงฮะภาพนี้ครับ
แต่เหมือนมาก
ภาพนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม
ภาพนี้จริงๆเป็นภาพที่ฟาร์มที่ Trout Lake นะครับที่รัฐวอชิงตันตอนที่พวกเราไปด้วยกันก็
อืม อ่า
ไปเจอความสวยงามความเป็นธรรมชาติที่ฟาร์ม
ครับ
ครับผมทุกอย่างออร์แกนิกมากสวยงามมากตามรูปเลยครับ
อ๋อ ที่ฟาร์ม Trout Lake ใช่ไหมครับ
ค่ะที่จริงอยากให้แบบทุกคนได้ได้เห็นฟาร์มจริงๆนะคือตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มกันนะกี้ไม่เคยไปฟาร์มแบบที่อเมริกาเลยแล้วก็เคยไปฟาร์มในเมืองไทยไปแบบเอ่อมีฟาร์มผลไม้ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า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 
แต่พอไปถึงอ่ะเรารู้สึกว่าแบบฮะ
ฮะ
มันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
คือกรรมวิถีของเขาอ่ะอย่างอย่างรูปอันเนี้ยค่ะก็คือเขาจะมีแบบเป็นเอ่อปลูกแบบออร์แกนิกแล้วเขาจะมีแบบเก็บเมล็ดมีเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนเห็นมากแบบจริงๆเลย
ครับ อืม อืม คืออ่ะมันคือเขาเรียกว่าอะไรลักษณะก็จะเหมือนจะแตกต่างแล้วมีอะไรที่เพิ่มมากกว่าพิเศษมากกว่าจากฟาร์ม
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่าแบบ
หลายๆฟาร์มทั่วๆไป
ใช่มันมันมันพิเศษแบบจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบเล่าไปทีละนิดทีละนิดละกันทุกคนจะได้เห็นภาพไปด้วยดีไหมคะ
มันพิเศษมากใช่ไหม อ่ะอ่ะอ้าวโอเคโอเค ดีไหมฮะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยเนาะพูดมาแบบนี้อยากจะรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าอย่างนั้นทีมงานครับ
ค่ะ
ขอภาพที่สองขึ้นมาเลยฮะ ภาพที่สองมาเลย
นี
สักครู่สักค่รู่อ๋อนี่ตอนตอนที่เดินทางไป
นี่เป็นวิดีโอตอนเดินทาง
ตอนกำลังเดินทางไปที่ฟาร์มเทราเล็ก
คือจะบอกว่า ตัวฟาร์มอะค่ะค่อนข้างไกลมากๆเอ่อเราบินไปลงที่พอร์ตแลนด์
อืม
พอร์ตแลนด์ใช่
ก่อนเนาะเราบินเราบินไปลงที่พอร์ตแลนด์ก่อนและรู้สึกว่าจะนั่งรถจากพอร์ตแลนด์อะขึ้นไปอีกประมาณสองสามสามชั่วโมงประมาณ
ไกลไกล
อ๋อ
นี้ได้ค่ะซึ่งไกลมากๆแต่ว่ามันมีเหตุผลว่า
ยังไงฮะ
ทำไมต้องไกลเพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในเมืองใช่ไหมคะเราก็จะมีพวกแบบมลพิษทางอากาศ
อืม อืม
มลภาวะไม่ว่าจะเป็นพวกรถยนต์เอ่ยการก่อสร้างเอ่ยเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องไปอยู่ในที่ที่ธรรมชาติมากๆหรือว่า
ครับ อืม
น้ำที่ใช้ในการลดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปไกลเพราะว่าตรงตรงนั้นเนี่ยค่ะจะมีภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปี
อ่า
เขาก็จะใช้น้ำจากภูเขาตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่ามาใช้ในการลดพืชพันธุ์เอยอะไรเอยแล้วน้ำจากภูเขาเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุค่อนข้างสูงทำให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพวกวิตามินเอยอะไรเอยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ก็ ครับ แร่ธาตุ อืม โอ้โหนี่นี่คือเหตุผลว่าคือต้องนั่งรถไปไกลมากๆแต่ที่ไกลเนี่ยมีเหตุผลก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มีมลพิษมลภาวะอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีเลยใช่ค่ะ
นะครับที่จะไปถึงที่ฟาร์มได้นะครับโอเคเอาละภาพต่อไปมาเลยครับนี่นี่โอ้โหอันนี้ไม่ใช่โปสเตอร์หนังภาพยนตร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะเออไหนครับไหนลองเล่าให้ฟังไปรถแทรกเตอร์นี้ยังไงเอ่ย
จะบอกว่าเห็นรถแทรกเตอร์แบบเนี้ยแต่ที่จริงอ่ะเขาแบบเป็นรถแทรกเตอร์ที่อัจฉริยะมากนะเพราะว่าเขาเป็นรถแทรกเตอร์ที่พรวนดินแล้วเอ่อเวลาเราจะหยอดเมล็ดอะค่ะมันจะต้องเป็นเส้นตรง
ยังไงยังไง อ๋อ อืม
พอพอกี้เห็นกี้เห็นตอนที่เขาหยอดเมล็ดปุ๊บแล้วก็จะมีแบบอีกโซนหนึ่งที่เป็นพืชที่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
มันตรงแบบ
ตรงเลย
ตรงแบบเรียงแถวกันแบบสุดๆเลยคือเขาใช้แบบระบบเป็นดิจิตอลค่ะก็คือจะเหมือนแบบวางตำแหน่งว่าต้องห่างกันเท่านี้เพื่อให้เขาไม่แย่งไม่แย่งพวกสารอาหารกัน
เออเออ ครับ เท่าไหร่เออ อืม
ห่างเท่านี้เอ่อความความตรงประมาณนี้คือ
อืม
ค่อนข้างแบบเป๊ะแบบสุดๆไปเลยค่ะเขาใช้เหมือนเท่าที่กี้จำไม่ผิดนะเขาเหมือนเขาใช้แบบ จี พี เอส ในการแบบ
ใช่
วางตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้ทุกอย่าง
ใช่จะวางเมล็ดคือใช้จี
เป๊ะมากระยะห่างจะตรงแค่ไหนอย่างไร
พี เอส นะคะคุณขา ใช่
คำนึงหมดอืม
แล้วเวลาเขาเก็บเกี่ยวค่ะอย่างเช่นเอ่อเขาจะมีแบบเป็นรถเก็บเกี่ยว
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพืชผักที่มันมีแบบสามารถช้ำง่าย
อ่าอ่า
ค่อนข้างบอบบาง
ครับ
ก็จะใช้คนในการเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็คือจะใช้คนเนี่ยคอยเด็ดทีละอันทีละอันทีละอัน
อืม ก็ต้องใช้คน โอ้โห
พิถีพิถันมากจริงๆค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงมายืนยันเองเลย <laughs> คุณป๊อกเลยครับมีอะไรเสริมไหมฮะตรงนี้
จริงๆเอ่อตอนที่เก็บเกี่ยวเนี่ยผมผมแอบตกใจเหมือนกันเพราะว่า process ในการเก็บเกี่ยวเนี่ย
ฮะ
ทุกอย่างต้องจบภายใน ยี่สิบ นาที
เพราะอะไรครับ
เพราะไม่งั้นเอ่อคุณภาพของเอ่อผลิตผลที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับมันจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆ
อ่า
เขาอยากให้คุณภาพเนี่ยอยู่คงครบให้ได้มากที่สุด
อ๋อ อืม
ก่อนที่จะไปอบแห้ง
อืม
ตรงนั้นเนี่ยต้องจบทุกอย่างภายใน ยี่สิบ นาทีต้องเป๊ะมาก
คุณค่าสารอาหารจะต้องอยู่ครบเลยเพราะนั้นต้อง
ใช่ก็คือเขา
ใช่
ทำ
เก็บปุ๊บเอาไปที่อบเลยทันทีคือจะไม่ได้เก็บแล้วก็ทิ้งไว้เออไม่ไม่มีการเอิงเอยนะคะ
โอ้โห อืม ครับ <laughs> ไม่มีการเอิงเอยเอิงเอยไม่ได้
รวดเร็วมาก ไม่มีการเอิงเอย ไม่มีการเอิงเอยเลยคือทุกอย่างแบบปุ๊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 บ
เอ้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
และที่สำคัญเนี่ยในการ process ที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยเขาตรวจสอบทุกอย่างละเอียดอย่างที่มาร์กี้พูด
ครับ
ละเอียดแบบว่าผมตกใจผมไม่คิดว่าโหต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อย่างบางทีน้ำอย่างเงี้ยครับที่เราใช้มันต้องไม่มีอะไรที่เจือปนอยู่ข้างในเลย
อืม
ดินทุกอย่างที่อยู่อยู่ในการทำทั้งหมด
ครับ
เป๊ะหมด
เป๊ะหมด
ผมผมตกใจมาก
ใช่และถ้าสมมติว่าเขาตรวจสอบแล้วเขาเจอว่ามีการแบบมีสารปนเปื้อนอยู่ในตัวเอ่อพืชที่ที่เขาปลูกขึ้นมาหรือในดินหรือในน้ำเนี่ย
เออ อ่า ครับ ครับ
ก็คือ cancel ค่ะโดนเตะออกไปซะเลย
ทันที
คือคือเรียกได้ว่ามีเชื้อโรคหรือมีสิ่งสกปรกเจือปนไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้เลย
แล้วข้อดีคือเขาสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า
อ่า
ที่ตัวผลิตภัณฑ์ออกมามันมีเจือปนเนี่ยมันมาจากอะไรเพราะเขาเอาไปตรวจหมดน้ำก็ตรวจก่อนการทำปุ๋ยก็ตรวจก่อนทุกอย่างคือจะตรวจก่อนหมดเลยค่ะ
อ่า ครับ อืม อ่า มีปัญหาตรงไหนสามารถที่จะตรวจย้อนกลับได้หมดเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอ้โห แน่ นี่นะฮะ คือความพิถีพิถันนะครับ ผมของฟาร์ม Nutrilite ของเรา นี่นะฮะ เรื่องของน้ำนะครับ บรรยากาศต่างๆนะครับ ผมในการเก็บเกี่ยว เท่านี้ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ยังไม่หมด ยังไม่หมด ภาพต่อไปมาเลยครับ ภาพต่อไปฮะ นี่ อันนี้ยังไงฮะ <laughs> มีเหยี่ยวด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ผมตกใจมาก คือคือทาง Nutrilite เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าออร์แกนิกจริงๆทุกอย่างหมดเลย
อืม
อย่างอย่างที่เห็นในภาพนี่คือเหยี่ยวใช่ไหมครับผมผมไปผมว่าเฮ้ยทำไมมีเหยี่ยวด้วยเราเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ ทำไมต้องมีเหยี่ยว
มากกี้จริงๆก็เป็นคนที่กลัวนก
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่เขาก็
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
เขาก็ยังกล้าที่จะกลับ
แต่นี่จับเลยนะ
จับกับเขา
แต่
นี่แบบให้
ใช่
ก็จะ
ให้มาก่อนเลย
คือคือเหยี่ยวของเขาเหมือนแบบมีการ
ใช่
train มา
อ่
อืม
อย่างดีแบบเหมือนเป็น
า
robot เลยอะทุกคนคือคือค่อนข้างแบบว่า train มาแบบ
นี่
อย่างดีมากๆใช่ค่ะแล้วเขาเหมือนถูก
train train มาดีมาก
train มาให้แบบกำจัดพวกแบบศัตรูพืชเพราะว่าก็บางทีก็จะมี
ครับ
มีนกเล็ก
หนูมี
มีอะไรพวกนั้น
อ่ามีนกเล็กใช่นกเล็กเนี่ยก็จะมาแบบมากินพวกผลไม้เขามีปลูกแบบบลูเบอร์รี่มีพวกแบบเบอร์รี่จะแบบเยอะมากๆเนี่ยก็จะมีนกเล็กๆเนี่ยมาแอบแอบขโมย
อ่าอ่าอ่า มากิน อ่า ครับ ครับ อ่า ก็จะใช้เหยี่ยวนี่แหละ
ใช่
เหยี่ยวเขาก็จะปล่อยเป็นรอบๆ
อ่า
แล้วก็จะกลับมาเหมือนเป็น well train มากครับผมก็ตกใจมาก
อืมอืมอืม
แต่แต่ที่ผมตกใจมากกว่าอันนี้คือกล้ากล้าพูดได้เลยคือ ธรรมชาติดูแลธรรมชาติจริงๆอันนี้
อ่า นะครับ คือจะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สารเคมีในการปราบศัตรูพืชอะไรต่างๆ เหล่านี้ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลยก็คือใช้ธรรมชาติอะดูแลธรรมชาตินอกเหนือจากเหยี่ยวเนี่ยเขามีอย่างอื่นด้วยนะคะมีเอ่อด้วงเต่า
อืม มีอะไรอีกฮะ อ่า
มีด้วงเต่าเพื่อที่จะกำจัดพวกแบบศัตรูพืชเอยพวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีไส้เดือนเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะแบบกำจัดมูลของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวมูลของตัวไส้เดือนก็สามารถเอากลับมาทำเป็นปุ๋ยได้อีก
ด้วงเต่า ครับ อืม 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 ครับ โอ้โห
ใช่จะแบบค่อนข้างแบบเป็น circle of life มาก
คือการทำให้ได้แบบครบวงจรและพิถีพิถันแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนเลยอย่างแรกเลยผมว่าคือการนึกถึงผู้บริโภค ใช่ไหมฮะนึกถึงคนที่แบบเนี่ยจาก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 เมล็ดพันธุ์เนี่ยไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ไปสู่ร่างกายของผู้บริโภคทุกๆคนเนี่ยต้องปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับในการไปไปเยี่ยมชมนะครับสำหรับฟาร์มฟาร์มเทราเลกนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงภาพต่อไปก็เป็นภาพที่ผมถือว่าเป็นกระบวนการสำคัญมากๆอีกเช่นเดียวกันก่อนที่จะมามาสู่ร่างกายของเรานะฮะขอภาพต่อไปเลยครับทีมงานครับมาเลย นี่ นี
จริง่จังน่าเครียดมาก
เป็นเหมือนประมาณยังไงห้องแลบอะไรอย่างนี้ป่ะประมาณนี้ไหมฮะ
สภาพแบบว่า
อันอันนี้คือ
นัก
นักเรียน
สถาบัน
วิทยาศาสตร์
สถาบันสุขภาพ
ใช่
ครับ
ที่แอล
ค่ะ
เอ ครับ
ครับ
อันอันฟาร์มเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ
เทราเลกที่
Trout Lake ที่พอร์ตแลนด์ตรงออริกอนตรงนั้น
พอร์ตแลนด์อืม
อันนี้ก็สถาบันสุขภาพก็เป็นตึกเลย
ใช่
วันนี้วิชาการเลย นักวิทยาศาสตร์อยู่จริง
ครับ อ่าฮะ
คือที่ผมไปเห็นเนี่ยแล้วผมรู้สึกตกใจมากก็คือเขาพิถีพิถันสุดๆทำให้เราเห็นว่ากว่าจะได้ Product กว่าจะได้ หนึ่ง เม็ดกว่าจะได้
อืม
หนึ่ง กระป๋องเนี่ยมันยากมาก
อืม
แล้วเขาดูแลอีกอันหนึ่งที่ผมตกใจก็คือ เขาควบคุมเช่นเอ่อมันจะมีเครื่องเครื่องหนึ่ง
ครับ
ที่เอ่อเหมือนเป็นคล้ายๆ คิว ซี อันสุดท้ายอะเนาะ
อ่า
ค่ะ
เขาจะชั่งน้ำหนัก สมมติน้ำหนักไปปุ๊บมันควรจะเท่านี้แต่น้ำหนักอันนั้นน่ะไม่ใช่เครื่องมันก็จะเขี่ยออกไปเลย
อ้าว โอ้
ตามอัตโนมัติเลยว่า
แม้แต่นิดเดียว
นิดเดียวไม่ได้
ไม่ได้
นิดเดียวก็
เลย
เพราะแปลว่ามันอาจจะมีมีบางสิ่งบาง
ไม่ได้
มีอะไรเจือปนเข้าไปไม่ได้ครับ
อย่างอ่าครับ อืมนี่นะฮะ ก็ไปเห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่
ขั้นตอน
ไฮเทคมากทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ
ทุกขั้นตอนเลยทุกกระบวนการเลยนะครับ อ่า ไปแล้วจ้า
แล้วก็สะอาดมากแบบ
สะอาดมาก
คือคือข้างในสะอาดแบบสะอาดสุดๆเลยค่ะ
ก็เนี่ยคุณจะเข้าไปเนี่ยคุณต้องแต่งตัว <laughs> ให้แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะมันจะยังไงก็ตามก็ต้องป้องกันไว้ก่อนว่าสิ่งสกปรกอะไรต่างๆในร่างกายของเรามันก็อาจจะ
ใช่ ถูกมีแบบสะอาดมากกับสะอาดมากมากค่ะ
ไปอยู่ในนั้นได้
<laughs> เพราะว่ายิ่งเข้าไปในแต่ละห้องแต่อะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบใส่มากขึ้นอ่ะห้องนี้ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นตาแต่อ่ะเข้าไปอีกห้องหนึ่งเพิ่มแว่นตาเพิ่มถุงมือมีแต่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
<laughs> อืม อืม ครับ อืม มีแต่เพิ่มมากขึ้น <laughs> นะจริงๆผมว่าอันเนี้ยในฐานะของแบรนด์พรีเซนเตอร์พอไปเห็นแบบนี้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคือเรามั่นใจอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอ่ะต้องบอกว่ามั่นใจอยู่แล้วตั้งแต่เด็กที่ที่ครอบครัวใช่ไหมครับก็ได้ใช้แบรนด์ Nutrilite ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แอมเวย์อยู่แล้วแต่พอไปเห็นด้วยตัวเองแบบนี้ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความเชื่อมั่นในแบรนด์เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าอย่างแต่ก่อนเราเห็นมาเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะว่า จากที่ปลูกมาเป็นเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถแบบกลายมาเป็นแบบเม็ดเม็ดหนึ่ง
ครับ อ่าใช่ อ่า
ได้ยังไงอย่างเม็ดเม็ดหนึ่งเทียบเท่ากับสลัดหนึ่งจานอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นได้ไง
อืมอืม
การที่แบบว่าได้ไปอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ
อ๋อ
เขาทำแบบนี้นี่เองซึ่ง
อ่า
ก็ก็เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็เหมือนเอ่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราแล้วเราก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันพิเศษจริงๆสามารถพูดได้เต็มปากว่าผลิตภัณฑ์ของ
ครับ อืม
Nutrilite เนี่ย คือด
ดีจริงๆออร์แกนิกจริงดีจริงคือ
ีดีจริงๆค่ะ อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ นอกจากคำว่าดี
<laughs> ดีจริง the best เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยืนยันเลย สิ่งที่ยืนยันนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเอ่อ เรียกว่าทั้งประทับใจนะครับทั้งในส่วนของกระบวนการผลิตต่างๆทั้งหมดนะครับของแบรนด์ Nutrilite ก็คือทั้งสองคนได้มีโอกาสในการทานจริงได้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะแล้วก็มีหลายตัวเลยอ่ะเท่าที่ทราบมาก็คือที่ประทับใจมากๆแต่ผมขอสักตัวหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้นะครับดรแมทธิวก็พูดถึงอยู่เยอะอยู่เหมือนกันและทั้งสองคนก็ผมก็เชื่อว่าก็รับประทานอยู่เป็นประจำได้ได้ยินว่ารับประทานอยู่เป็นประจำทุกวันเลยก็คือ
ค่ะ
Nutrilite โปรตีน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ Nutrilite โปรตีนประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์นี้บ้างครับผมอ่าใครก่อนดีอ่ะคุณมากกี้ก่อนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะกี้ก่อนก็ได้ค่ะคือคือกี้รู้สึกว่าโปรตีนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญ
อืม ครับ
สำหรับตัวเราเนาะเพราะว่ามันเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็คือที่จริงอ่ะกี้ทานอย่างอื่นหลายๆอย่างด้วยนี่แหละแต่ช่วงเนี้ยกำลังแบบอินกับโปรตีนเพราะว่าเราอยากให้แบบว่าอ่ะนอกจากดูลีนแล้วมันต้องแบบมันต้องแข็งแรงด้วยและอย่างที่เหมือนเมื่อกี้นี้เอ่อที่เขามีการอธิบายว่าร่างกายเราอะต้องการโปรตีนเพื่อจะทำกิจกรรมในแต่ละวันเหมาะกับการแบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องแบบว่าแข็งแรงมากกว่านี้ก็เลยช่วงนี้กำลังแบบว่าโดปโปรตีนอยู่ค่ะ
อ่าฮะ อืม ครับ ใช่ ใช่ อืม <laughs> เนาะเพราะว่า เออยิ่งเป็นคุณแม่ด้วย
แล้วมีใครโดปโปรตีนบ้างคะตรงนี้ไหนขอเสียงดัง
ตอนเช้ามีไหมฮะมี
ๆเยี่ยมมากค่ะ
นี่ไงเลยมีพลังกันแบบโอ้โห
ใช
ขนาดนี้เซลล์ตื่นตัวกันทุกเซลล์เลย
่ ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะนะครับคุณป๊อกล่ะครับ
ของผมจริงๆผมอยากจะบอกผมกินหลายอย่างมากทุก
อืม
ทุกวัน อันนี้พูดจริงๆ ทุกวัน
อืม
แล้วก็กินมาหลายปีแล้วครับตั้งยิ่งยิ่งผมไปเห็นที่ฟาร์มด้วยตาของตัวเองเนี่ยทำให้ผมมั่นใจได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมกินไปอ่ะผมมั่นใจได้ว่าผมกินสิ่งที่ดีจริง ๆ
อืม
ผมก็เลยกินกินทุกวันอันนี้พูดจริงๆวิตามินก็กินทุกวันของแอมเวย์กินหลายตัวด้วย
อืม ครับ
แต่แต่ แต่ที่อยากจะเน้น ช่วงนี้ก็คือผมอยากจะเน้นเรื่องโปรตีนนิดนึงซึ่งปกติแล้วเนี่ยโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับร่างกายเรา
ครับ อืม
บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบาย ร่างกายเริ่มอ่อนล้าอ่อนแอ แล้วยิ่งเราทำงานกันทุกวันแล้วเรามีลูกด้วยเนี่ย
ครับ
เราเราป่วยไม่ได้
อืม
ออกกำลังกายเยอะ
อืม
เรายิ่งต้องเสริมโปรตีนเข้าไปก็เป็นโปรตีนของ
ใช่
Nutrilite นะครับที่เรากินทุกวัน แล้วก็ตอนเช้าเมื่อกี้ผมได้ยินเขาบอกให้กินตอนเช้า
อืม
ผมกินเช้าแล้วก็กลางวัน
อื ม
อัดเบิ้ลผมอัดเบิ้ลเลยทุกคน
อ่า เรียกว่าแบ่งรับประทานกันได้ตลอดเลยอ่า
แบ่งรับประทานได้ค่ะใช่
นะแต่ตอนเช้านี่สำคัญมากๆอย่าลืมรับประทานเพราะว่าเราต้องใช้
เช้าสำคัญ
ร่างกายใช้พลังงานทั้งสมองใช่ไหมครับทั้งร่างกายของเรากันตลอดทั้งวันอย่างที่คุณป๊อกบอกด้วยหลายๆท่านในที่นี้รวมถึงตัวผมด้วยก็ออกกำลังกายกันอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโปรตีนเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากนะครับอ่าแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึง Nutrilite โปรตีนแหมก็มีหลายรสชาติเนาะใช่ไหมครับทั้ง all plant นะครับโปรตีน plus ช็อกโกแลตโอ้โหเยอะแยะมากมายหลายรสชาติเลยอยากถาม สองคน ชื่นชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษบ้างไหมฮะหรือยังไงฮะหรือประทับ
เอาใครก่อน
ผม
ใจตรงไหน
ดีคะ
ก่อนได้ไหม
โอเคโอเค
อ่ะได้เลย
จริงๆ
คุณป๊อก
เอ่อผมลองทุกรสลองมาหมดแล้วทุกรสอร่อยทุกรส
อืม ครับ อืม
แต่ที่ผมชอบมากๆที่สุดจริงๆคือผมผมเป็นคนชอบรสช็อกโกแลต
อ๋อ
ผมก็ครับชอบกินรสช็อกโกแลต
เนี่ยที่กรีเนี่ยชอบเหมือนกัน <laughs> ชอบรสช็อกโกแลตเหมือนกัน
ใช่ แต่มันมีรสใหม่ที่เพิ่งได้ลองซึ่งอร่อยเหมือนกันที่มีส่วนผสมของอะโลเวราเข้ามา
อ่าโปรตีน plus
ช่วยในการเอ่อเรื่องการอักเสบ
ใช่ครับ
ข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็สลับไปสลับมา
อ่า อืมอืมครับ
ครับ
ของกี้
รับประทานง่ายเนาะ <laughs> จริง
ใช่รับประทานง่ายมากเลยค่ะ ของกี้เนี่ยกี้จะชอบแบบไม่ไม่หวานมากก็จะเป็นตัว all plant แต่เอาจริงๆมันแล้วแต่วันมากเลยอ่ะบางทีแบบผสมก็มีมีช็อกโกแลตสกู๊ปหนึ่ง
ๆอืม อ่า
all plant อีกหนึ่งสกู๊ปเป็นสองสกู๊ปใช่มันมันแล้วแต่คนชอบแหละสามารถ
ก็ได้
mix and match ได้ที่บ้านเราก็จะมีแบบหลายๆกระปุกไว้
อ่า
ค่ะ
รับประทานแบบหลากหลายในแต่ละวันตลอดทั้งวันเลยก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่หลากหลาย ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะสมมติว่า
อ่า
เช้าอ่ะเราอยากได้เป็นสักช็อกโกแลตละกันรสช็อกโกแลตให้มันแบบรู้สึกแบบ
อืม ครับ
fresh ขึ้นมาหน่อยอ่ะสมมติว่าตอนเอ่อช่วงเย็นๆไม่อยากได้แบบแคลอรี่ที่มันเยอะถ้าไม่อยากได้หวานก็เป็น
fresh ขึ้น อ่าฮะ
all plant ไปใช่
all plant เลยเพราะว่า
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันและคอเลสเตอรอลเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่าทานได้ทุกรส ทานง่ายทุกรสอร่อยทุกรสที่สำคัญมีประโยชน์ สูงสุดทุกรสนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ฟังแบบนี้นะฮะผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่คือนี่คือแบรนด์พรีเซนเตอร์ตัวจริงเลยนะครับของ Nutrilite นะครับแล้ววันนี้หลายๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าเราเป็นคนที่จะเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนในการมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ส่งต่อสุขภาพที่ดีต่างๆเหล่านี้ไปให้กับคนทั่วโลกเลยและก็เป็น ถือว่าเป็นเป็นนักธุรกิจที่จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากถึงทั้งนักธุรกิจรวมไปถึงหลายๆท่านที่อาจจะมาในงานของ แอมเวย์ วันนี้เป็นครั้งแรกหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะฝากอะไรให้กับพวกเราทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ สำหรับคุณมาร์กี้ผมขอเอาเป็นสามคำดีไหมฮะ <laughs> ขอเป็นสามคำที่อยากจะฝากกับพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้หน่อยแล้วกันครับ อะไรดีเอ่ย
สามคำเหรอคะสามคำเหรอ เอาเป็นบริสุทธิ์ปลอดภัยได้ผลดีแล้วกันค่ะเออ
อ่า บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน
แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ
อ่าได้ผลดีนะสามคำนี้ผมผมนึกถึงว่าเหมาะอย่างยิ่งเลยกับการที่ Nutrilite อยู่มาถึง เก้าสิบ ปี ต้องบริสุทธิ์ต้องปลอดภัยแล้วก็ต้องได้ผลดี
ใช่ ต้องปลอดภัยและต้องได้ผลดีด้วยใช่
ถึงอยู่มาถึง เก้าสิบ ปีนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับคุณป๊อปผมขอเป็นอะไรดีฮะขอเป็นสักร้อยประโยคแล้วกันนะครับผม
ขอหนึ่งบทเพลงได้ไหมคะ
เอาเอาสักหนึ่งประโยคยาวๆแต่แบบว่าได้ใจเลยได้ไหมฮะ
อ๋อหนึ่งประโยคให้ได้ก่อนนะ
ได้ไหมพี่เอก
โอเคขอ
โอเค
ขอสักหนึ่งประโยคครับฝากถึงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หน่อยฮะ
ของผม โปรตีนที่ดีที่สุด มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ก็ต้องโปรตีนของ Nutrilite สิครับทุกคน
ใช่
โปรตีนที่ดีที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือ Nutrilite โปรตีนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่จากการที่ได้พูดคุยกันมาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับว่านี่คือแบรนด์พรีเซนเตอร์ตัวจริงของ Nutrilite จาก Amway นะครับขอเสียงปรบมือดังที่สุดเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านในวันนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
The Best of Nutrilite Special Talk ของเราครับขอเสียงดังๆเลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก